ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับ แดดร้อนๆยามบ่ายวันนี้มาดูบ้านโฟมสามัคคีกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่สร้างด้วย EPD โฟมทั้งหลังนะครับ ถ้าเราเห็นสภาพบ้านตอนนี้นะครับ แทบจะไม่ ดูไม่ออกนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แค่เป็นการฉาบปูนรอบแรก เราก็ยังดูไม่ออกนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนถ้าดูแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้หรอกครับว่าบ้านหลังนี้สร้างด้วยวัสดุอะไรนะครับ แต่สิ่งที่เห็นคือบ้านหลังนี้นะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบนะครับ บ้านหลังนี้ผ่านการออกแบบบ้านมาเรียบร้อยนะครับ จริงๆเริ่มต้นนั้นเรามาสำรวจเพื่อที่จะปรับปรุงบ้านนะครับ หลังจากสำรวจเสร็จก็มีการคุยกันนะครับ คุยไปคุยมาเจ้าของบ้านบอกว่างั้นเปลี่ยนเป็น รื้อสร้างใหม่ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นของบ้านหลังนี้ก็คือการ รื้อแล้วก็ออกแบบบ้านนะครับ ออกแบบบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาก่อสร้างบ้านหลังนี้ที่ก่อสร้างทั้งหมดนั้นใช้แผ่น EPD โฟมทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับ ให้เห็น ซึ่งอันนี้จะมองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเห็นนะผมก็จะมี ภาพนะครับ เป็นภาพบ้านที่ติดตั้งด้วยผนัง EPD โฟมไว้ให้เห็นนะครับ แล้วก็ภาพของแบบบ้านให้ท่านได้เห็นกันนะครับ นั่นคือการออกแบบแล้วก็ใช้ EPD โฟมในการก่อสร้าง แล้วก็วันนี้ก็สร้าง อยู่ในช่วงของการฉาบปูนแล้วนะครับอ่ะเราลองไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าบ้านหลังนี้นะครับ วันนี้อยู่ในขั้นตอนของการฉาบปูนนะครับ นี่ครับนี่คือในส่วนของแผ่น EPD โฟมที่เหลือใช้นะครับแล้วก็ที่ทีมงาน ที่เป็นทีมงานที่ทำอยู่หลายหลังแล้วนะครับ ฉาบปูนติดตั้งเขาสามารถติดตั้งกันใช้ คนกันทำกัน3คนนะครับในการติดตั้งผนังกันนะครับนี่ชั้น1นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับชั้น2ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นการใช้ผนัง EPD โฟมล้วนๆนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ฉาบ บางส่วนฉาบแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือผนัง EPD โฟมที่ท่านเห็นนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผนัง EPD โฟม นะครับที่ติดตั้ง โดยใช้ U-frame นะครับมีแผ่น EPD โฟมนี่คือแผ่น EPD โฟมนี่คือ U-frame ในการยึดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเจาะฝังร้อยท่อระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีการฉาบแล้วนะครับ นี่ครับส่วนที่ฉาบแล้วก็คือการฉาบปูนนั้นก็จะมีในส่วนของตะข่ายไฟเบอร์กลาสเมดนะครับเป็นตะข่ายที่ลดปัญหาเรื่องของสนิมในระหว่างของการฉาบที่ยังไม่แห้งนะครับ ส่วนนี้ก็เห็นไหมครับว่าผนังฉาบเสร็จนั้นนะครับ ก็สามารถกรีดตัด นี่ครับตัดออกมาแล้วก็ใส่ท่อร้อยสายไฟฝังบล็อกไฟนะครับ ได้ตามปกติเลยนะครับ และนี่คือให้เห็นภาพรวมนะครับว่าวันนี้ในการสร้างบ้านหนึ่งหลังนั้น หลังนี้เป็นบ้านที่สามารถสร้างโดยใช้แผ่น EPD โฟมได้ทั้งหลังเลยนะครับ EPD โฟมนั้นนอกจากทำผนังบ้านแล้วหลังคาครับหลังคาที่ท่านเห็นนี้ก็คือเป็นหลังคาที่ติดตั้งด้วย EPD โฟม นะครับเป็นฉนวนกันร้อนอยู่ใต้หลังคานะครับแล้วก็ผนังเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือผนังที่ติดตั้งนะครับและนี่คือตะข่ายนะครับตะข่ายไฟเบอร์กลาสเมดนะครับที่เราใช้ในการติดตั้งก่อนที่จะมีการ ฉาบปูนนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องของกันสนิมเรื่องของสนิมต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับวันนี้พาท่านมาชมบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่สร้างด้วย EPD Foam นะครับขอบคุณทีมงาน Service Terrace Construction หรือคุณคณากรบ้านโฟมนะครับที่ใช้วัสดุ EPD จาก ช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์สัญชัยขนานติดตามได้เรื่องบ้านทาง YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับหรือสอบถามผมโดยตรงได้ที่ 091 789 3563 025264073 หรือ Line แอดสัญชัยนะครับ ID Line @sunchai นะครับมีคำตอบทุกเรื่องบ้านโฟมการก่อสร้างมีคำตอบกับช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานหรือติดตามได้ทาง วิทยุนะครับคลื่น FM 90.5 วันอาทิตย์ 11 โมงและ FM 97 วันเสาร์ 8 โมงเช้าวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นนะครับติดตามกันได้ทุกเรื่องบ้านและการก่อสร้างกับผมสัญชัยขนานนะครับวันนี้ให้ท่านได้เห็นภาพรวมๆของบ้านหลังนี้นะครับผนัง EPD Foam ฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาด้วย EPD Foam เช่นกันจากโฟมนะครับช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ขอบคุณมากครับ